ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่งานวันที่6กันแล้วกับงาน Icon Siam มหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์กับธีมในการจัดงานในปีนี้ Thaiconic สงกรานต์ Celebration 2024 นะคะ ซึ่งเราจัดกันทั้งหมด 12 วันเต็มเริ่มต้น 10 ถึง 11 เมษายน ในขณะนี้เขายืนอยู่ที่ลานริเวอร์พาร์คริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ในการเปิดงาน รวมถึงเป็นลานกิจกรรมทุกพิธีการ และรวมถึงการเปิดสงกรานต์ทุกวันกันด้วย ซึ่งเป็นรูปแบบของการจัดงานของ Icon Siam ในปีนี้นะคะ ทุกท่านทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนให้ประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทยของเรานั้น ให้เป็นมรดกโลกในสาขามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ฉะนั้นทาง Icon Siam ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะเฉลิมฉลองยกระดับการฉลองในทุกมิติให้กับประเพณีสงกรานต์ซึ่งถือว่าวันนี้เรามาถึงการจัดงานวันที่ 6 กันแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะพบกับความสำคัญและการไฮไลท์ของเราในช่วง 5 โมงเย็นในวันนี้ โอ๊ตอยากจะขอเชิญทุกท่านนั้นนะคะ มาเยี่ยมชมงานกันรวมถึงมาบอกกันด้วยว่า ใน Icon Siam ของเรานั้นบริเวณด้านในและก็ด้านนอก เรามีจุดไหนน่าสนใจกันบ้างค่ะ ด้านใน Icon Siam ของเรานะคะ เราได้อัญเชิญพระรูปที่สำคัญมาประดิษฐานไว้ให้ประชาชนนั้นได้กราบไหว้สักการะขอพร รวมถึงสรงน้ำพระเพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันปีใหม่ไทย เริ่มจากจุดแรกค่ะ ที่ชั้น G ไอคอนลักซ์เราได้อัญเชิญพระสิหิงค์จำลองนะคะ จากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ ให้ท่านนั้นได้ไหว้พระขอพรรวมถึงสรงน้ำพระเนื่องในวันปีใหม่ไทยด้วย อีกหนึ่งจุดที่โซนชั้น G สุขสยามนะคะ เรามีพระพุทธรูป 4 ภาค ให้ทุกท่านนั้นได้ไหว้พระขอพรรวมถึงสรงน้ำพระเนื่องในวันปีใหม่ไทยเช่นกันค่ะ 2 จุดนะ ชั้น G ไอคอนลักซ์แล้วก็ชั้น G โซนสุขสยามกันค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะสำหรับในช่วงนี้ เวลา 5 โมงเย็นของทุกวันค่ะ เราจะมีไฮไลท์นั่นคือขบวนแห่นางสงกรานต์พร้อมกับขบวนวัฒนธรรม สุดยิ่งใหญ่ตระการตา วิจิตรงดงามสวยงามมาก ๆ เลยในวันนี้ เรามาถึงวันที่ 6 กันแล้วนะคะ เราจะมีขบวนแห่นางสงกรานต์ซึ่งเราได้รับเกียรติจากเหล่าศิลปินนักแสดงสาวชื่อดังมากมายทั้ง 7 ท่าน สลับสับเปลี่ยนแปลงโฉมเป็นนางมโหธรเทวีทั้งหมด 7 วัน วันนี้เราจะพบกับนางมโหธรเทวีท่านที่ 6 นั่นคือคุณใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะ แล้วหลังจากที่จบขบวนกันแล้วนะคะ ทุกท่านคะเวลา1 ทุ่มตรงของทุกวันเราจะมีศิลปินมาแสดงคอนเสิร์ตให้ทุกท่านได้ชมฟรีกันด้วยนะคะ ย้ำนะคะว่าทั้งขบวนแห่นางสงกรานต์ริ้วขบวนวัฒนธรรมรวมถึงมินิคอนเสิร์ตของเรานั้น เราจัดเต็มฟรี 12 วันที่ Icon Siam กันค่ะ วันนี้หลังจากจบขบวนนะคะ แห่สงกรานต์โดยคุณใหม่ดาวิกา วันนี้แปลงโฉมเป็นนางมโหธรเทวีแล้ว1 ทุ่มตรง เราจะพบกับ line up ศิลปินมากมาย วันนี้บอยกรุ๊ปที่ฮอตกันมากสำหรับวงบัส นอกจากนี้ยังมีวง LYKN ค่ะ มีวง Every Rise มี แดนสนธยารวมไปถึงนะคะ PRDJ มาติน ที่มาจากศิลปินรายการช่วงเอเชีย รวมถึงศิลปินต่างๆ มากมาย ที่มาจัดเต็มอัดแน่นทั้ง 12 วันเต็ม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์โซนของเราค่ะบริเวณด้านนอก นอกจากเราจะมีขบวนแห่นางสงกรานต์รวมถึงริ้วขบวนกันแล้วนะคะ ด้านหลังโอ๊ตในขณะนี้จะเป็น shower น้ำยักษ์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งเดียวในไทย ที่มีน้ำเล่นตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง 12 วันเต็มเล่นฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นกันค่ะ แล้วทุกวัน1ทุ่มตรงนะคะ พบกับศิลปินสุดมันกับทุกๆคอนเสิร์ตวันนี้ ต้องติดตามกันว่าแต่ละวันนั้นมีใครบ้างแต่อีกสักครู่หนึ่งท่านจะได้พบกับนางมโหธรเทวี คุณใหม่ดาวิกา พร้อมกับขบวนเรียกว่าเป็นขบวนวัฒนธรรมที่สวยงามมากๆเลยนะคะ รวมถึง1ทุ่มตรงวันนี้หนุ่มบอยแบนด์หรือบอยกรุ๊ปที่ตอนนี้นะคะแฟนคลับมาจองที่นั่งตั้งแต่เช้ามืดกันแล้ว วันนี้วงบัส วง LYKN Every Rise ดาวสนธยารวมไปถึงนะคะดีเจมารินจากช่วงเอเชีย รอทุกท่านอยู่แน่นอน1ทุ่มตรง ท่านสามารถกดติดตามกันได้ไม่ว่าจะเป็น See First ใน Icon Siam แฟนเพจกันได้ รวมไปถึงท่านสามารถติดตามข่าวสารต่างๆกันได้นะคะ และช่วงเทศกาลดีๆแบบนี้อย่าลืมนะคะ เพื่อสร้างสีสันของเทศกาลบ้านเราสงกรานต์บ้านเรา วันหลังใครที่จะมาที่นี่แล้วไม่มีเสื้อลายดอก อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ท่านสามารถหาซื้อเสื้อลายดอกที่เป็นลายเฉพาะ Icon Siam ร่วมกับนารายา และ The Collector Project นะคะ มาจัดทำเสื้อลายดอกเฉพาะสงกรานต์ปีนี้บ้านเรากัน วันนี้ได้รับเกียรติจากดีไซเนอร์คุณเอกทองประเสริฐนะคะ เป็นผู้ออกแบบเสื้อลายดอกที่มีจำหน่ายเฉพาะในปีนี้ที่ร่วมกับนารายาและ Icon Siam กันด้วย แรงบันดาลใจในการออกแบบเสื้อลายดอกนั้นนะคะ ก็มาจากลายดอกไม้จากเจดีย์วัดโพนั่นเองนะคะ ท่านสามารถหาซื้อกันได้ที่ชั้น M จุดแลกซื้อเจริญนครหอกันค่ะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะ ย้ำว่า 12 วันเต็ม เราจัดงานตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 21 เมษายน 12 วันเต็มนี้ นอกจากมาเล่นน้ำสงกรานต์ฟรี ฉลองวันไหลด้วยกันแล้วนะคะ ยังชมคอนเสิร์ตจากศิลปินต่างๆ มากมาย 12 วันเต็มกันได้เลยที่ River Park ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสวยงาม รวมไปถึง shower น้ำยักษ์กับ Water Splash Landmark หนึ่งเดียวในไทยวันนี้นะคะที่เราเล่นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยากันค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งเราจะพักชมความสวยงาม ซึ่งวันนี้นางมโหธรเทวี คุณใหม่ดาวิกา รวมถึงริ้วขบวนวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ตามมากันแล้วในช่วง5โมงเย็นค่ะ